สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่องเกษตรพอเพียงวิถีธรรมชาติทุกท่านนะครับ หลังจากที่เราพาเดินชม โรงเรียนการเมืองการทหารที่ อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าตรงนี้แล้วนะครับ นะครับ นักท่องเที่ยวก็กำลังเดิน ดูนะครับบรรยากาศด้านใน เดี๋ยวเราจะพาไป ดูสินค้าทางการเกษตรนะครับของชาวเขาเผ่าม้ง ที่ ได้นำมาจำหน่าย ให้นักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวชมนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ใครเอามันมาบริจาคตรงนี้ ครับเดี๋ยวจะพาไปชม ไปช็อป วันนี้ก็ได้มาหลายอย่างแล้วนะ แต่เราจะมาหาของ แปลกๆตรงนี้ ชึบชึบชึบ นี่บัวหิมะ ห้าโลร้อย
โอหิมะไหมคะ
ซื้อไปแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูแครอท
ชิมดูได้ค่ะ
แครอทแครอท
หวานค่ะ
อะโวคาโดไหมคะอะโวคาโดอร่อยนะคะแคทนะคะ
แครอทได้ แครอทกรัมละยี่สิบบาทเอง
ค่ะกำละยี่สิบสามกำห้าสิบ
เบบี้ไหมคะยี่สิบจ้าสามกรัมห้าสิบ
อืม
ชิมไหมคะ
ค่ะ
ขุดมาใหม่ๆเลย
อ๋อขุดใหม่ๆเลยนี่เขามีให้ชิมด้วยนะครับ
ค่ะเนื้อมัน เนื้อมันจะแดงอย่างนี้ ลองชิมดู
ช็อกโกแลตหลอด
อืม
กะหล่ำค่ะ ห้าสิบจ้ากะหล่ำหัวใจก็ห้าสิบจ้า
อืม ไหนเบบี้แครอทอ๋อนี่เหรอ
อืมเบบี้แครอท
อ่า
อะโวคาโดก็อร่อย
มีแอปเปิลด้วย อะโวคาโด
สามอัน
ซอสถูกไหมคะหรือว่า
ทุกอย่างสามกรัมห้าสิบ
รสชาติมันจะหวานมันจะอร่อยกว่าต้นหอมไทย
อ๋อเอามาจากไหนเนี่ย
เอาเมล็ดพันธุ์มาจากญี่ปุ่น
อ๋อแล้วมาปลูกเองใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอ้เยี่ยมมากเลยนี่ปลูกเอง ปลูก ปลูกที่ไหนภูหินร่องกล้านะบ้านบ้านร่องกล้านะ
ค่ะ
อืม นู่นน่ะยายเขามีดอกไม้
ตัวนี้มันจะอร่อยกว่าต้นหอมบ้านเรา
นี่สาคู สาคู นี่ถ้าใครเอาอ่าซื้อไป ไปประดับนะสวยมากเลยนะเนี่ย สวยๆเลย อุ้ยสตรอเบอรี่ด้วย
ร้อยห้าสิบ
โอ้ย ขายไงเนาะสตรอเบอรี่นี่
ร้อยห้าสิบค่ะ
ฮะ
ร้อยห้าสิบ
ไหน นี่ใช่ไหม
ฉันเอาเลย
อุ้มเลย
ฉันเอาเลย
อุ้มเลย เอาอุ้มเลย
เอาถือไว้ก่อนอยากเอาอีกอะ
มาหยิบเร็วๆ <laughs> ไหนเจ๊หวานมาไหนละ
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
เออเอาเอาเอาสองอัน
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวจ่ายก่อนก็ได้ เอาสองอัน นี่ไง ได้แล้วเนี่ย เอาแย่งกันซื้อ อันนี้รวมกันไปก่อนนะเออ
เลือกเลือก
ไม่นี่ไง
เอาโอเคอันนี้นะ
เอาเอานี้มันไม่มีแล้ว ลูกใหญ่อ่ะ แล้วก็นี่
อ่ะสองอันอ่ะเนี่ยใส่รวมไป
เดี๋ยวไปกินด้วยกันนั่นแหละอ่ะสองอันไปสามร้อยอ่ะ
อ่ะส่งให้เขา
นี่ ไม่มีให้ชิมเหรอ โอ้ของแพง
มีหมดเลย
หมดแล้ว โอ้ย มาไม่ทันนะ
เอา
เหลือแค่ลูกเดียว
ฮะ โอ้ย นี่ครับ สตรอเบอรี่สวยๆเลยเนี่ย ครับ ของฝากเยอะแยะเลย ครับ มีน้ำเต้าด้วยนะ น้ำเต้าด้วย อืม นี่เก็บสดๆเลย กูสเบอรี่ มีมันเผาด้วยนะครับ มันเผาตรงนู้น มันเผามันนึ่ง ครับ อะโวคาโดสดๆเลยนะครับ กิโลละเจ็ดสิบบาท
กระดาษบานได้ถูกได้ค่ะ
อืม
กำไรยี่สิบบาท
มันได้หกได้เลย นี่บัวหิมะ เป็นเข่งเลย สวยๆเลย โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พาชมบรรยากาศตลาด หน้า โรงเรียนการเมืองการทหารที่ภูหินร่องกล้านะครับ สวัสดีครับ